สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE TV ทุกคนครับ Lava ครับ ออกสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ชื่อว่า Lava A71 ซึ่งมีราคา 85 USD หรือว่าประมาณ 3,000 บาทเท่านั้น มีหน้าจอขนาด 5 นิ้วรองรับการเชื่อมต่อ 4G พร้อมแฟลชกล้องหน้าครับในประเทศอินเดีย นอกจากราคาที่เป็นมิตรกันสุดๆ แล้วเนี่ย ขนาดหน้าจอ 5 นิ้วและสามารถรองรับ 4G แล้วเนี่ย Lava A71 4G จะขับเคลื่อนด้วย CPU Quad Core 1.5 GHz RAM 1 GB ครับ หน่วยความจำภายใน 8 GB สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ด้วย ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android 6.0 Marshmallow เลยนะฮะ ยังมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซลพร้อมแฟลช LED ส่วนกล้องหน้าก็ 2 ล้านพิกเซลครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นดังกล่าวสามารถรองรับการใช้งานแบบ 2 ซิมได้อีกด้วย มีความจุแบตเตอรี่ 2,500 มิลลิแอมป์และรองรับการเชื่อมต่อแบบต่างๆครับ โดยมีสีให้เลือก 2 แบบด้วยกันครับ ก็คือสีเงินสีน้ำเงินกับสีขาวสีทอง มีลุ้นเข้าไทยเป็น AIS Super Combo Lava 4G สักรุ่นนะฮะ ยังไงก็ติดตามข่าวสารได้ทาง SPECPHONE TV กันได้เลย สวัสดีครับ